ตำแหน่งฟิวส์จะอยู่ ตรงนี้นะครับ ขั้นแรกต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ งัดด้านล่างออก ก็จะเห็นแผงฟิวส์อยู่ด้านในนะครับ ตำแหน่งฟิวส์ Honda Civic FB คันนี้หมายเลขฟิวส์เป็นหมายเลข 27 นะครับ หมายเลขฟิวส์เป็นหมายเลข 27 นะครับ จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับ จะมีหมายเลขบอกอยู่ ว่าฟิวส์หมายเลขอะไรนะครับ เป็นหมายเลข 27 นะครับ ตอนนี้ใส่ฟิวส์กลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็ลองทดสอบ เสียบสายชาร์จโทรศัพท์ดู ชาร์จเข้านะครับ แสดงว่า ฟิวส์ตัวนี้ คือหมายเลข 27 จริงๆนะครับ เปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับ เผื่อใครที่ ฟิวส์ขาด ฟิวส์ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ขาดนะครับ